ประกรณ์ยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาเรือนเก่าที่สวมอยู่ มันบอกเวลาบ่าย 3:30แสงแดดยามบ่ายยังคงแรงกล้าแต่ความรู้สึกหน่วงๆในใจทำให้เขาเหมือนยืนอยู่ใต้เมฆดำมืดตลอดเวลา เรียบร้อยนะพี่ประกรณ์โลงศพไม้มะค่า3โลงเข้าที่เขาทางดีแล้ว คือรถเธอเข้มรีบไปให้พ้นทางกรุงเทพให้เร็วที่สุด ประกรณ์ตอบเสียงเรียบพยายามไม่มองตู้ด้านหลังมากนัก สินค้าที่ขนวันนี้คือโลงศพ สั่งทำพิเศษจะต้องไปส่งที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้พิเศษอะไรยกเว้นเส้นทางที่ต้องผ่าน เมื่อรถออกตัวได้สักพักเข้มก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแผนที่ พี่ บริษัทแม่งให้เราขึ้นเส้นนี้จริงดิ เส้นที่ผ่านโค้งร้อยศพน่ะ น้ำเสียงของเข้มสั่นเล็กน้อย ประกรณ์กำพวงมาลัยแน่นเขารู้ดีอยู่แล้วเขาพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้มาตลอดชีวิตการเป็นคนขับรถบรรทุก แต่ครั้งนี้เจ้านายระบุมาอย่างชัดเจน ใช่เป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดประกรณ์ตอบเสียงห้วน โค้งร้อยศพมันก็แค่อุบัติเหตุบ่อยเท่านั้นแหละ โค้งร้อยศพเหรอพี่บ้าไปแล้ววะเข้มหน้าซีด ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาหรอกพี่นี่มันโค้งอาถรรพ์ชัดๆที่เขาเรียกโค้งร้อยศพเพราะมันเคยมีอุบัติเหตุซ้อนกันครั้งใหญ่เมื่อ20 กว่าปีก่อน มีรถบรรทุกชนกันเป็นสิบๆคัน แล้วศพก็ถูกเผาไหม้รวมกันจนนับไม่ถ้วน พวกชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณพวกนั้นยังติดอยู่ที่นั่น ประกรณ์ถอนหายใจยาวนึกถึงคำเตือนของไอ้ชัดเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ที่เคยขับเส้นทางนี้มานานละ ชัดเคยบอกกูว่าไอ้โค้งนั่นน่ะ พวกมันไม่ได้อยากไปไหนหรอก แค่หงุดหงิดที่ไม่มีใครสนใจ ถ้ามันโบก ห้ามรับเด็ดขาด ประกรณ์เล่าเสียงแหบ แล้วถ้าไม่รับล่ะพี่ เข้มถามอย่างกระสับกระส่าย ชัดบอกว่าถ้าไม่รับ พวกมันจะโกรธ แต่ถ้าดันใจอ่อนรับขึ้นมา ประกรณ์เงียบไปพักหนึ่งเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคำพูด ชัดบอกว่า มึงจะไม่ได้ส่งของ มึงจะไม่ได้กลับบ้าน แล้วมึงจะเพิ่มเป็นศพที่ร้อยกว่า เข้มกลืนน้ำลายเอื้อก ส่วนประกรณ์ก็นึกถึงสินค้าที่อยู่ด้านหลังตู้คอนเทนเนอร์ โลงศพไม้มะค่าสั่งทำพิเศษ3โลงกำลังจะส่งไปวัดในภาคเหนือ แค่ของที่ขนก็ชวนให้ใจไม่ดีอยู่แล้ว เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าหลังภูเขาท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มไหม้ๆแล้วดำมืดสนิทในเวลาอันรวดเร็ว พวกเขาขึ้นสู่เส้นทางคดเคี้ยวบนเขาซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนยามวิกาล ไฟหน้ารถ10 ล้อเป็นเพียงลำแสงเดียวที่ฉีกความมืดมิดเบื้องหน้าท่ามกลางป่าทึบริมทางที่ดูดกลืนทุกอย่าง ความเร็วลดลงอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเข้าเขตอันตราย ป้ายเตือนอุบัติเหตุเก่าๆ ที่ถูกแดดเลียจนซีดจางตั้งเรียงรายไปตลอดทาง เหมือนหลักกิโลเมตรแห่งความตาย พี่ครับ รู้สึกไหม ไอ้เข้มเอ่ยขึ้นเสียงกระซิบ ประกรณ์รู้สึกแล้ว อุณหภูมิในรถดิ่งวูบลงอย่างน่าตกใจ เป็นความเย็นที่ไม่ได้มาจากเครื่องปรับอากาศ แต่เหมือนมาจากภายนอกรถ เหมือนมีไอเย็นจากห้องเก็บศพมาปะทะผิวหนัง เครื่องยนต์ดีเซลที่ควรจะดังสนั่น กลับฟังดูโดดเดี่ยวและแผ่วเบาผิดปกติ โลกภายนอกเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงลมพัดใบไม้ มีแต่ความว่างเปล่าที่หนักอึ้ง แล้วมันก็มาพร้อมกับกลิ่น กลิ่นเหม็นแปลกๆ คล้ายเนื้อไหม้ผสมกับคาวเลือดจางๆ ที่ลอยเอื่อยเข้ามาทางช่องระบายอากาศ ประกรณ์สูดหายใจเฮือกใหญ่ ใจะเย็นเข้ม มันก็แค่ป่า ประกรณ์พูด แต่เสียงของตัวเองก็สั่นเครือไม่ต่างกัน เขาขับต่อไปอย่างระมัดระวังจนมาถึงโค้งแรกที่เป็นที่กล่าวขาน ลำแสงไฟตัดกับความมืดมิด พลันก็ส่องไปเห็น เงาร่างคู่หนึ่งยืนอยู่ข้างทางโค้ง ชายหญิงคู่หนึ่งในชุดที่ดูเก่าคร่ำครือ ชายหนุ่มกำลังโบกมืออย่างไม่ลดละ ประกรณ์เบนสายตาหนีจำคำเตือนของไอชัดได้ขึ้นใจ เขาเหยียบคันเร่งให้แรงขึ้นเพื่อผ่านไปให้เร็วที่สุด เมื่อกี้มัน เข้มพึมพำไม่ต้องพูด ประกรณ์ตะคอกเสียงดัง มือบีบพวงมาลัยจนข้อขาวโพลน ขณะที่รถสิบล้อหนักอึ้งแล่นผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประกรณ์เผลอมองภาพสะท้อนในกระจกมองข้าง แวบเดียวเท่านั้น ชายหญิงคู่นั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม และกำลังจ้องมาที่ท้ายรถบรรทุก ด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และใบหน้าที่เริ่มบิดเบี้ยวด้วยความไม่พอใจ
รถสิบล้อที่เต็มไปด้วยน้ำหนักของโลงศพ และน้ำหนักของความกลัว แล่นออกจากโค้งอาถรรพ์อย่างรวดเร็ว ประกรณ์พยายามใช้เหตุผลสุดท้ายที่มีหักล้างสิ่งที่เห็น สงสัยเป็นคนงาน หรือพวกพังโบกรถแถวนี้แหละเข้ม เขาพยายามพูดให้เสียงมั่นคง แต่เหงื่อที่ซึมอยู่บนฝ่ามือบอกความจริง ไอ้เข้มยังคงตัวสั่นเทาอยู่ข้างๆ ไม่หรอกพี่ พวกมันจ้องตู้คอนเทนเนอร์เรา มึงคิดมาก ประกรณ์ปฏิเสธทันควัน แต่ความเย็นในห้องโดยสารไม่ได้หายไป มันยังคงเกาะกุมผิวหนังราวกับก้อนน้ำแข็ง ความเงียบด้านนอกยังคงเป็นความว่างเปล่าที่หนักอึ้ง ผสมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ทำให้ประกรณ์ต้องเบ้หน้า ผ่านมาได้ไม่ถึงนาที รถก็เข้าสู่โค้งต่อไปที่หักศอกกว่าเดิม ประกรณ์เบรกเบาๆก่อนจะหักพวงมาลัย แล้วเขาก็แทบสำลักอากาศ พวกเขาก็อยู่ที่นั่นอีกครั้ง ชายหญิงคู่เดิมยืนอยู่ข้างทางโค้งที่เพิ่งเข้ามา เป็นไปไม่ได้ รถวิ่งด้วยความเร็วเกือบ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกเขาไม่น่าจะวิ่งนำหน้ามาได้เร็วขนาดนี้ เว้นเสียแต่ว่า เฮียพวกมันมาได้ยังไง ไอ้เข้มกรีดร้องเสียงหลง ก่อนจะซบหน้าลงกับตัก ยอมแพ้ต่อความกลัวและร้องขออย่างบ้าคลั่ง ขับหนีไปเลยพี่ อย่าดูมัน ประกรณ์เหงื่อแตกพลั่ก ใบหน้าเปียกชุ่มจนแสบตา ครั้งนี้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ชายหญิงคู่นั้นไม่ได้ยืนโบกเฉยๆ พวกเขาไม่ได้อยู่ในชุดเก่าคร่ำคราธรรมดาอีกต่อไป บาดแผลฉกรรจ์ที่บิดเบี้ยว บนใบหน้าของทั้งสอง ปรากฏให้เห็นชัดเจน ราวกับภาพถ่ายจากนรก ใบหน้าผู้หญิงมีรอยบุบยุบลงไปที่โหนกแก้ม คล้ายถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนผิดรูป ส่วนผู้ชายมีรอยไหม้ดำเกรียมตั้งแต่ลำคอขึ้นไปถึงใบหน้า ดวงตาเบิกโพลงราวกับพันขาดใจตายเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว และพวกเขาก็เบิกตาโพลงใส่ประกรณ์ก่อนจะตะโกนออกมาด้วยเสียงที่ฟังดูไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงแหลมสูงเสียดแก้วหู ดังมาจากทุกทิศทางรอบกระโต้รถ ทำไม มึงไม่รับพวกกู ความกลัวพุ่งสูงถึงขีดสุด ประกรณ์เหยียบคันเร่งเม็ด รถ10ล้อคำราม และพุ่งทะยานออกจากโค้งอย่างบ้าคลั่ง แต่ทันใดนั้นทั้งคู่ก็พุ่งตัวตามรถมา พวกเขาไม่ได้วิ่งบนพื้นดิน แต่เหมือนลอยควบคู่ไปกับรถที่ความเร็วสูง ใบหน้าของพวกเขาอยู่ห่างจากกระจกด้านข้างเพียงคืบ ความโกรธที่แผ่ออกมาทำให้ประกรณ์เหมือนถูกบีบคอ เขามองเห็นรายละเอียดชัดเจน รอยเลือดแห้งกรังบนชุด และความว่างเปล่าอันน่าสะพรึงกลัวในดวงตาที่อาฆาต โครม แกรก เสียงแรกดังลั่น เป็นเสียงน้ำหนักมากตกกระทบอย่างแรงที่หลังคาตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลัง ตามมาด้วยเสียงทุบดังสนั่น ปัก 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 ดังติดกันจนรู้สึกถึงแรงกระแทกที่ส่งผ่านโครงรถมาถึงห้องโดยสาร และเสียงขรูดที่เหมือนอะไรบางอย่างกำลังขีดข่วนอยู่บนหลังคาเหล็ก ประกรณ์รู้ทันทีว่ามีบางอย่างขึ้นไปอยู่บนหลังคารถที่บรรทุกโลงศพของเขาแล้ว อาจเป็นชายคนนั้นหรือทั้งคู่ เขาเหยียบคันเร่งมิด ไม่สนใจอะไรอีกต่อไปนอกจากความเร็ว มือที่งำพวงมาลัยสั่นรัว เขาภาวนาในใจให้พ้นจากหุบเหวแห่งความตายนี้ เสียงทุบบนหลังคายังคงดำเนินต่อไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ค่อยๆ ดังห่างออกไป เมื่อแสงไฟสลัวสลัวๆของหมู่บ้านเล็กๆ ข้างหน้า เริ่มปรากฏให้เห็น ประกรณ์หักพวงมาลัยเข้าสู่ถนนเส้นหลักที่เริ่มมีบ้านเรือน และแสงไฟนีออน ทันทีที่ล้อรถแตะพื้นถนนที่มีแสงสว่างและความเจริญ เสียงทุบหลังคาก็หายไปอย่างกระทันหัน เหมือนสวิตช์ไฟที่ถูกปิดลง ประกรณ์ผ่อนคันเร่ง เขาจอดรถข้างทางที่เต็มไปด้วยแสงไฟของร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมัน เขานั่งหอบหายใจอย่างหนัก ตัวเปียกโชกด้วยแสงเหงื่อเย็นเฉียบ พี่ มันหายไปแล้วใช่ไหม ไอ้เข้มยกหน้าขึ้นมาถามด้วยน้ำเสียงหวาดผวา ประกรณ์ไม่ตอบ เขาเพียงแค่ชี้ไปที่หลังคาตู้คอนเทนเนอร์ด้านบน ใต้แสงไฟนีออนของปั๊มน้ำมัน บางอย่างที่น่าขนลุกยังคงอยู่ตรงนั้น เงาดำตะคุ่มคล้ายรอยนิ้วมือขนาดใหญ่ พาดผ่านด้านข้างตู้คอนเทนเนอร์ เป็นร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้เพื่อยืนยันว่า สิ่งที่พวกเขาเจอ ไม่ใช่แค่ภาพหลอน
ปกรณ์เลี้ยวรถสิบล้อเข้าสู่ปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนั้นทันที แสงไฟนีออนสีขาวสว่างจ้าจากหลังคาร้านสะดวกซื้อ ดูเหมือนเป็นป้อมปราการแห่งความปลอดภัย ที่ช่วยปกป้องพวกเขาจากความมืดมิดภายนอกได้ รถจอดสนิทปกรณ์ดับเครื่องยนต์ แต่ทั้งเขาและไอเข้มยังคงนั่งนิ่งอยู่กับที่ไม่กล้าขยับ พี่ เราจอดนอนที่นี่เลยนะ เข้มพูดเสียงสั่น อืมปกรณ์ตอบสั้นๆ ก่อนจะพยายามดึงสติกลับคืนมา เขาเปิดประตูรถแล้วก้าวเหยียบพื้นยางมะตอยเย็นๆของปั๊ม ความรู้สึกโล่งอกไม่ได้อยู่กับเขานาน เมื่อเขานึกถึงรอยบุบที่อาจเกิดขึ้นบนหลังคารถ ปกรณ์สั่งให้เข้มอยู่เฝ้ารถ แล้วเดินอ้อมไปที่ท้ายรถบรรทุก เขากลืนน้ำลายลงคอเมื่อเงยหน้ามองหลังคาตู้คอนเทนเนอร์สีขาวภายใต้แสงไฟของปั๊ม รอยบุบขนาดใหญ่ 4-5 รอย ปรากฏอยู่บนหลังคาอย่างชัดเจน ไม่ใช่รอยยางไม้หรือกิ่งไม้ แต่มันเป็นรอยบุบกลมๆ ที่ดูเหมือนถูกกระแทกซ้ำๆด้วยกำปั้นที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ เหล็กตรงขอบรอยบุบงอเข้าด้านในเล็กน้อยอย่างน่ากลัว ข้างๆรอยบุบนั้นปกรณ์ต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็น รอยขีดข่วนสีดำเป็นทางยาว เหมือนรอยเล็บที่ลากไปตามพื้นผิวเหล็ก ก่อนจะจางหายไปตรงขอบตู้ รอยขีดข่วนนั้นเต็มไปด้วยเศษสีขาวจากตู้คอนเทนเนอร์ และมีอะไรบางอย่างสีเข้มปะปนอยู่ ปกรณ์ใช้ปลายนิ้วสัมผัสรอยบุบและรอยขีดข่วนนั้นอย่างหวาดหวั่น ของเหลวสีน้ำตาลเข้มที่ติดอยู่ปลายรอยขีดข่วนนั้น ไม่น่าจะใช่สนิม จังหวะที่เขากำลังสำรวจร่องรอยหาคาดปกรณ์เหลือบไปเห็นเศษผ้าชิ้นเล็กๆ สีซีด ติดกับรอยบุบที่มุมหนึ่ง มันเป็นผ้าที่ดูเก่าและมีลวดลายดอกไม้จางๆ เขาคือค่อยดึงมันออกมา มันเป็นเพียงผ้าชิ้นเล็กๆ แต่เมื่อมันอยู่ในมือของเขา ความรู้สึกเย็นเยียบก็แล่นไปตามแขน เขาจำได้ทันที มันคล้ายกับผ้าที่หญิงสาวที่โบกรถใช้ผูกผม เขารีบเก็บเศษผ้าใส่กระเป๋ากางเกงไว้ทันที ก่อนจะรีบเดินกลับไปที่ห้องโดยสาร เป็นไงบ้างพี่ หลังคาเป็นไรไหม เข้มถามทันทีที่เห็นประกรณ์กลับมา ประกรณ์ส่ายหน้าช้าๆ ไม่มีอะไรหรอก แค่รอยบุบเล็กน้อย เขาเลือกที่จะไม่พูดถึงเศษผ้าและรอยขีดข่วนที่น่ากลัวกว่านั้น พวกเขาตัดสินใจนอนเฝ้ารถจนสว่างคาตา แม้จะปลอดภัยในเขตปั๊มน้ำมัน แต่ความหวาดระแวงก็เข้าครอบงำ ทุกคนที่เดินผ่านรถสิบล้อของพวกเขาเหมือนกำลังถูกจับจ้อง เสียงหัวเราะของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ตู้กดน้ำก็ฟังดูเหมือนเสียงเย้ยหยัน เงาของต้นไม้ที่แกว่งไหวตามลม ก็ดูเหมือนเงาร่างของชายหญิงคู่เดิมกำลังเดินเข้ามาหา ปกรณ์เริ่มไม่ไว้ใจแม้แต่ความเงียบ เขาได้ยินเสียงแผ่วๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังกระซิบข้างหูว่า รอ ก่อนที่เสียงนั้นจะหายไปเมื่อเขาสะบัดศีรษะ ตลอดทั้งคืนปกรณ์เฝ้ามองกระจกมองข้างด้านบนตู้คอนเทนเนอร์ แม้จะไม่มีอะไรปรากฏ แต่เขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นกำลังเดินทางไปพร้อมกับโลงศพของพวกเขา เมื่อฟ้าสางสางปกรณ์และเข้มตกลงกันว่าต้องรีบไปส่งของให้เสร็จโดยเร็วที่สุด เมื่อรถบรรทุกสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งปกรณ์ก็รู้สึกได้ทันทีว่ารถหนักผิดปกติ มันหนักกว่าน้ำหนักของโลงศพ3โลง เหมือนมีผู้โดยสารที่มองไม่เห็นเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อย2 คน ขณะขับรถออกจากปั๊มปกรณ์เหลือบมองกระจกมองข้างอีกครั้ง เขาเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคน สะท้อนอยู่ในกระจกมองข้างด้านบนตู้คอนเทนเนอร์ เงานั้นที่หายไปทันทีเมื่อเขาจ้องมองมันตรงๆ
การเดินทางในช่วงเช้าเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แม้แสงแดดจะสาดส่องเข้ามาในห้องโดยสาร แต่ประกรณ์ก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถไล่ความหนาวเย็นที่เกาะกุมจิตใจออกไปได้ ทุกครั้งที่รถกระแทกหลุม เสียงปักที่หลังคาตู้คอนเทนเนอร์ ก็จะย้ำเตือนถึงเหตุการณ์เมื่อคืน จนเหงื่อซึมแผ่นหลัง ในที่สุด รถ10 ล้อก็แล่นเข้าสู่ลานวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ ที่ปลายทางของการขนส่งโลงศพไม้มะค่า พระอาจารย์บุญซึ่งเป็นผู้รับโลงศพทั้งสามออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอย่างใจดี ประกรณ์และเข้มจัดการขนโลงศพลงจากรถอย่างเงียบๆ ความรู้สึกโล่งใจเอ่อท้นขึ้นมาเมื่อสินค้าสำคัญหลุดพ้นจากตู้คอนเทนเนอร์แล้ว อาตมาขออนุโมทนาบุญนะโยมประกรณ์โลงนี้สำคัญมาก เป็นโลงไม้ดีที่รอคอยกันมานาน พระอาจารย์บุญกล่าว พลางลูบไปที่ฝาโลงใบหนึ่งอย่างอ่อนโยน ประกรณ์สูดหายใจลึกๆเมื่อเห็นโลงศพถูกนำไปเก็บในศาลา เขารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ความอยากรู้และความอัดอั้น ก็ทำให้เขาตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อคืนให้พระอาจารย์บุญฟัง พระอาจารย์บุญฟังอย่างตั้งใจ ไม่ได้แสดงอาการตกใจแม้แต่น้อย เมื่อประกรณ์เล่าจบ ท่านเพียงพยักหน้าเนิบๆ แล้วพาประกรณ์และเข้มมานั่งพักที่ม้านทั่งใต้ร่มไม้ เรื่องของโค้งร้อยศพนั่นน่ะ มันไม่ได้เกินจริงหรอกโจมประกรณ์ คนที่ตายตรงนั้นน่ะ วิญญาณมันไม่ได้ไปผุดไปเกิดกันง่ายๆหรอก พวกเขาตายอย่างกระทันหัน หลายศพไม่มีใครมาเก็บ ตายอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งร่างเน่าเปื่อยไปกับรถ แล้วไอ้คนที่โบกรถ เข้มเอ่ยปากถามอย่างกล้าๆกลัวๆ นั่นแหละผู้หิวโหย พระอาจารย์ตอบเบาๆ วิญญาณพวกเขายังติดอยู่ที่กายหยาบที่พังทลายไปแล้ว พวกเขาอยากจะขึ้นรถไปกับใครก็ได้ แค่ให้หลุดพ้นจากตรงนั้น หรือแค่ต้องการที่พักที่สามารถพาพวกเขาไปสู่การปลดปล่อยได้ พวกผมไม่ได้รับพวกเขา แล้วพวกเขาก็โกรธมากครับ ประกรณ์ก้มหน้าลงอย่างรู้สึกผิด
พระอาจารย์บุญถอนหายใจยาว คนที่เจอผีที่โค้งนั้น ส่วนใหญ่ก็เจอแบบโยมนี่แหละ แต่รูปแบบต่างกันไป บางคนใจดีเกินไป รับคนโบกขึ้นมา ปรากฏว่าเช้ามาก็เจอรถตัวเองคว่ำอยู่ข้างทาง ศพคนขับกับเด็กรถถูกจัดให้นั่งคู่กับผีที่พวกเขาเพิ่งรับขึ้นมา เหมือนผีอยากให้รู้ว่าทีนี้กูได้ที่นั่งแล้ว แต่ที่โยมเจอมันน่ากลัวกว่านั้น เพราะโยมขับรถที่บรรทุกบ้านของพวกเขาผ่านหน้าพวกเขาไป พระอาจารย์บุญเดินนำประกรณ์และเข้ม กลับไปที่โลงศพไม้มะค่า3โลงที่เพิ่งขนมาใหม่ๆ โยมประกรณ์โลงไม้ชุดนี้ถูกสั่งมาเพื่อทำพิธีบรรจุอัฐิรวมของผู้ที่เสียชีวิตมานานแล้วในโค้งนั้น ซึ่งญาติหาไม่เจอหรือไม่มีญาติมาจัดการ นี่คือสิ่งของที่ถูกรอคอย เพื่อให้วิญญาณของพวกเขาได้รับส่วนบุญและได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ท่านเงยหน้ามองประกรณ์ด้วยสายตาที่จริงจัง แต่โยมขับรถผ่านพวกเขาทั้งที่ขนโลงไม้บ้านของพวกเขามาด้วย พระอาจารย์บุญเน้นเสียงหนัก พวกเขาโกรธที่โยมไม่ยอมให้พวกเขาขึ้นมาอยู่บ้านหลังสุดท้าย พวกเขานึกว่าโยมจะพาโลงนี้ไปให้พวกเขาด้วย แต่โยมทิ้งพวกเขาไว้ข้างทาง ประกรณ์และเข้มหน้าถอดสีเมื่อเข้าใจความหมาย จำรอยทุบที่หลังคาได้ไหม พระอาจารย์ชี้ไปที่หลังคาตู้คอนเทนเนอร์ พวกเขาไม่ได้อยากจะฆ่าโยม แค่อยากจะขึ้นรถ พอไม่ได้ขึ้น พวกเขาก็จะตามไปเอาสิ่งที่พวกเขาพลาดไปจากรถบรรทุกคันนั้น โยมต้องระวังตัวให้มาก โดยเฉพาะเมื่อกลับถึงบ้าน ประกรณ์รู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบ รอยทุบที่หลังคายืนยันว่า ผีตามมาจนถึงแสงไฟในเมือง นั่นหมายความว่าการไล่ล่าไม่ได้จบลงที่โค้งร้อยศพ แต่กำลังจะเริ่มต้นที่บ้านของเขาเอง
ปกรณ์และเข้มกลับกรุงเทพทันที พวกเขาเลือกเส้นทางที่อ้อมโลกที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงโค้งร้อยศพอย่างสิ้นเชิง แต่คำพูดสุดท้ายของพระอาจารย์บุญยังคงวนเวียนอยู่ในหัว พวกเขาจะตามไปเอาสิ่งที่พวกเขาพลาดไป จากรถบรรทุกคันนั้น โดยเฉพาะเมื่อกลับถึงบ้าน ตลอดการเดินทางกลับปกรณ์พยายามหาเศษผ้าผูกผมสีซีดที่เก็บได้จากรอยบุบบนหลังคา แต่เขาก็หาไม่เจอแล้ว มันหายไปอย่างลึกลับ ทั้งคู่พยายามปลอบใจตัวเองว่า พวกเขาทำบุญใหญ่โดยการขนโลงศพไปส่งแล้ว เรื่องร้ายคงจะสิ้นสุดลง เมื่อถึงอู่รถบรรทุกในกรุงเทพปกรณ์รีบนำรถเข้าตรวจสภาพทันที ช่างซ่อมรถมองรอยบุบบนหลังคาตู้คอนเทนเนอร์ด้วยความประหลาดใจ พี่ไปโดนอะไรมาวะปกรณ์รอยบุบอย่างกระถูกควายกระทืบอะช่างถามปกรณ์ทำได้เพียงยิ้มแย่ๆ ขับบนเขาอะหินมันร่วงใส่หนักหน่อย หลังจากลงจากรถ เข้มรีบกลับบ้านไปหาครอบครัวทันที ส่วนปกรณ์จอดรถเก๋งเก่าๆของตัวเองไว้ในโรงรถที่บ้าน พยายามจะใช้ชีวิตปกติ แต่ความเงียบที่บ้านกลับน่ากลัวกว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่คุ้นเคย
เขาเข้าห้องนอนแล้วล้มตัวลงนอนอย่างหมดแรง แต่ทันทีที่เปลือกตาปิดลง ภาพใบหน้าบิดเบี้ยว และดวงตาที่เบิกโพลงของชายหญิงโบกรถ ก็ปรากฏขึ้นซ้ำๆปกรณ์สะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อท่วมตัว เขาตระหนักว่าความหลอนไม่ได้จบลงแค่ในเส้นทางนั้น วันรุ่งขึ้นปกรณ์เดินเตรอยู่ในบ้านอย่างใจลอย เขาเห็นภาพหลอนวักไปมาอยู่ตลอดเวลา ขณะกำลังชงกาแฟ เขาเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคน สะท้อนอยู่ในตู้เย็นวูบหนึ่ง พอหันไปมองตรงๆ ก็ไม่มีอะไร เขาได้ยินเสียงแผ่วๆ ราวกับเสียงขูดของเล็บในพื้นไม้ในห้องโถง แต่เมื่อก้มลงดูก็ไม่พบร่องรอย ตอนค่ำเขารู้สึกว่าโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะกำลังสั่น แต่เมื่อหยิบมาดูกลับไม่มีสายเข้าใด ๆ มีแต่เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นข้างหูว่า รอ กูรู้ว่ามึงซ่อนมันไว้ที่ไหนปกรณ์เริ่มไม่ไหว เขาโทรหาเข้มเพื่อระบาย เข้มเองก็อยู่ในสภาพไม่ต่างกัน ผมฝันร้ายพี่ ฝันว่าไอ้ผีผู้หญิงมันมานั่งอยู่ตรงเบาะข้างคนขับ มันพูดว่าทำไมมึงไม่ให้กูขึ้น รถคันนั้นมีที่ของกูอยู่ พี่ ผมว่าพวกมันไม่ได้ตามรถแล้ว พวกมันตามเราปกรณ์วางสายโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเทา เขาเดินไปหน้าต่าง พยายามมองหาความผิดปกติรอบตัว แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่โรงรถที่จอดรถเก๋งของตัวเองไว้ แกรก ปัก เสียงนั้นดังขึ้น เป็นเสียงที่คุ้นเคยอย่างน่าสะพรึงกลัว เสียงทุบหลังคาเบาๆ ตามมาด้วยเสียงขีดข่วนที่เงียบกว่ามาก ดังมาจากรถเก๋งส่วนตัวของเขาเองปกรณ์รีบวิ่งไปที่โรงรถอย่างบ้าคลั่ง เขากระชากประตูเปิดออก มองไปที่รถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ใต้ไฟสลัวๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อปกรณ์เดินเข้าไปใกล้ เขาต้องทรุดฮวบลงกับพื้น บนหลังคารถเก๋งของเขาเอง ซึ่งเพิ่งนำเกิบมาจอดที่บ้าน ปรากฏรอยบุบเล็กๆ 2-3 รอย และรอยขีดข่วนเป็นทางยาวคล้ายรอยเล็บ เหมือนที่เขาเห็นบนรถสิบล้อทุกประการปกรณ์รู้ทันทีว่าคำพูดของพระอาจารย์เป็นจริง ผีไม่ได้อยู่บนรถสิบล้ออีกต่อไป แต่ตามมาถึงบ้านของเขาแล้ว เพราะเขาคือคนที่ปฏิเสธที่จะให้ที่พักแก่พวกเขา ความหวาดระแวงทั้งหมดหายไป กลายเป็นความกลัวที่เย็นเยือก และชัดเจนที่สุด ผีต้องการสิ่งที่ถูกขนมา และตอนนี้พวกมันมาทวงของถึงที่
รอยบุบบนหลังคารถเก๋งคือหลักฐานสุดท้ายที่ทำให้ประกรณ์หมดสิ้นความหวังที่จะใช้ชีวิตปกติ ผีจากโค้งร้อยศพได้ข้ามเส้นแบ่งเข้าสู่เขตแดนส่วนตัวของเขาแล้ว คืนนั้นเป็นคืนที่ประกรณ์และเข้มไม่เคยลืม พวกเขานัดเจอกันที่บ้านของประกรณ์เพื่อปรึกษาหารือ แต่เมื่อทั้งคู่นั่งอยู่ในห้องโถงที่เต็มไปด้วยแสงไฟจ้า ความผิดปกติก็เริ่มขึ้น ความเย็นเยือกที่เคยเจอในรถบรรทุก กลับมาอีกครั้ง กลิ่นเนื้อไหม้และคาวเลือด คละคลุ้งไปทั่วบ้าน เสียงกระซิบ รอ ดังขึ้นพร้อมกันในหูของทั้งสองคน มันมาแล้วพี่ เข้มพูดเสียงกระซิบ ตัวสั่นเทา มันต้องการอะไรวะ โลงศพก็ส่งไปแล้ว ประกรณ์ตะโกนอย่างหมดหวัง ทันใดนั้น หน้าต่างห้องโถงก็สั่นอย่างรุนแรง เหมือนถูกกระแทกจากด้านนอกอย่างบ้าคลั่ง ไฟนีออนบนเพดานเริ่มกระพริบ แล้วดับลง เหลือเพียงแสงสลัวสลัวๆจากไฟถนนภายนอกที่ลอดผ่านม่านเข้ามา เงาร่างคู่หนึ่ง ปรากฏขึ้นที่ทางเดินหน้าบ้านอย่างช้าๆ ชายหญิงคู่เดิมที่มาพร้อมกับใบหน้าบิดเบี้ยว และร่องรอยการตายสุดสยอง ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ตระกรและเข้มรีบถอยหลังจนชนกำแพง พวกมึงไม่ยอมให้กูขึ้นบ้านกู ผีชายตะโกนด้วยเสียงที่แตกพร่าราวกับเศษแก้ว รถนั่นคือบ้านใหม่ มึงเอาบ้านไป แต่ไม่ให้พวกกูขึ้น ผีหญิงชี้นิ้วที่บิดเบี้ยวมาที่ประกรณ์ มึงคือคนขับ มึงคือคนตัดสิน ให้พวกกูต้องติดอยู่ที่ถนนเน่าๆนั่น พวกกูจะเอาคืน การโจมตีเริ่มขึ้นอย่างรุนแรง ข้าวของในบ้านลอยขึ้นกลางอากาศ แล้วปาใส่ประกรณ์และเข้มอย่างบ้าคลั่ง เสียงโหยหวนและคำสาปแช่งดังไปทั่วบ้าน ประกรณ์พยายามหาพระเครื่องที่เคยเก็บไว้ แต่ก็ควานหาไม่เจอ เข้มวิ่งไปเปิดประตูหลังบ้านเพื่อหนี แต่ประตูก็ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นกระแทกปิดอย่างรวดเร็ว ประกรณ์ตะโกนใส่ผีทั้งสองด้วยความกล้าครั้งสุดท้ายที่เหลืออยู่ กูขอโทษ กูพาโลงไปส่งแล้ว โลงนั้นคือบ้านของพวกมึง โลงมันไปถึงที่แล้ว แต่พวกกูไม่ได้ขึ้นรถไปกับนั้น ผีชายคำราม ตอนนี้มึงต้องเป็นที่พัก มึงต้องพาพวกกูไป พวกเขาถูกเข้าทำร้ายอย่างหนักจนบาดเจ็บทั้งตัว ประกรณ์ถูกผลักกระแทกกับผนังจนแน่นอก เข้มถูกลากไปตามพื้นไม้ เสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วบ้าน แต่จู่ๆ เสียงทั้งหมดก็เงียบลง ความเย็นเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว ผีทั้งสองจ้องมองประกรณ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ก่อนที่เงาร่างของพวกเขาจะค่อยๆจางหายไปในความมืด เหลือไว้แต่ความพังพินาศในห้องโถง และประกรณ์กับเข้มที่นอนหอบอยู่บนพื้น ประกรณ์และเข้มรอดมาได้อย่างหวุดหวิด แต่พวกเขาต้องเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บทางร่างกาย และที่หนักกว่า คืออาการทางจิตใจ ทั้งคู่ลาออกจากงานขับรถบรรทุกทันที ไม่ว่าจะได้ค่าจ้างสูงแค่ไหนก็ตาม เวลาผ่านไปหลายเดือน ประกรณ์พยายามใช้ชีวิตใหม่ แต่เขาก็ไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกต่อไป เขาเป็นคนหวาดระแวง กลัวความมืด กลัวความเงียบ และไม่กล้าขับรถทางไกลอีกเลย เขามักจะนั่งอยู่ที่หน้าต่างบ้าน มองไปยังถนนด้านนอกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังดูข่าวอุบัติเหตุบนท้องถนน เขาก็นั่งนิ่ง ตัวแข็งทื่อ เพราะเขาได้ยินเสียงแผ่วเบา ปัก มันคือเสียงที่เขาจำได้ดีที่สุด เสียงทุบหลังคาที่ดังแผ่วเบามาจากระยะไกล ดังมาจากรถบรรทุกคันหนึ่ง ที่กำลังแล่นอยู่บนถนนหลักในข่าว ประกรณ์รู้ทันทีว่าคำสาปไม่ได้ติดอยู่ที่โค้งร้อยศพอีกต่อไปแล้ว แต่ได้ขยายวงกว้างออกไป และติดอยู่ที่ตัวเขา ในฐานะคนขับที่ไม่ยอมรับ พวกเขาจะกลับมาทวงคืนสิ่งที่พลาดไปอยู่เสมอ และพวกเขากำลังตามหาเหยื่อรายต่อไป ที่กำลังจะขับรถผ่านเส้นทางนั้น ประกรณ์หันกลับมามองเงาตัวเองในกระจก เขาไม่ได้เป็นคนขับรถบรรทุกธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ชีวิตของประกรณ์กลายเป็นโค้งร้อยศพส่วนตัว ที่ไม่มีวันสิ้นสุด